มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยุทธศักดิ์พูดแล้วนะคะ อายุ 18 ปีรับเงินไปเลย รัฐใจดีให้ 5,000 เที่ยวสงกรานต์ เมื่อวันที่ 4 มีนาคม นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยความคืบหน้าโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยว เที่ยวไทยวัยเก๋า ว่าในวันที่ 5 มีนาคมนี้นะคะ ททท.จะหารือร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติ ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนออกมามากขึ้น และหากผ่านการพิจารณาของสสช.จะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ นายยุทธศักดิ์นะคะ กล่าวว่าในส่วนของรายละเอียดเงื่อนไขของโครงการ โดยตัวเที่ยวไทยวัยเก๋านั้น ขณะนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเล็กน้อยภายใต้ชื่อทัวร์เที่ยวไทย ที่จะขยายกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมระดับอายุมากยิ่งขึ้น เริ่มตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ไม่ได้จำกัดแค่เพียงผู้สูงวัยเท่านั้นนะคะ โดยจะสมทบเงินให้ 40% หรือไม่เกิน 5,000 บาทต่อคน ให้ออกเดินทางท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์นำเที่ยวในราคาแพ็กเกจขั้นต่ำ 12,500 บาทค่ะ เป็นจำนวนประมาณ 1 ล้านคนนะคะ ซึ่งจะให้บริษัททัวร์รับให้บริการคนเข้าร่วมโครงการได้จำนวน 3,000 คนต่อ 1 บริษัท รวมบริษัททัวร์ประมาณ 300 ราย ระยะเวลาดำเนินโครงการ 3 เดือนนะคะ ขณะนี้ยังต้องหารือกันอีกครั้งว่า สรุปแล้วเงินที่รัฐบาลจะสมทบให้นั้น จะส่งตรงไปผู้ใดระหว่างบริษัทหรือว่าผู้ใช้สิทธิ์ ซึ่งนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้แนวทางมาว่าควรส่งตรงไปยังบริษัทมากกว่า เพราะจำนวนน้อยกว่าประชาชนที่ใช้สิทธิ์ รวมถึงหากมีการผิดปกติหรือว่าต้องดำเนินการตรวจสอบใดๆก็สามารถทำได้ง่ายกว่า นายยุทธศักดิ์ได้กล่าวค่ะ ด้านเพจเราชนะได้ออกมาโพสต์ โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเตรียมเพกันเลย จัดให้ทั้งวันหยุดและเงินเที่ยว สงกรานต์ปีนี้หยุดยาว 6 วัน ตั้งแต่ 10 ถึง 15 เมษายน แต่เท่านั้นยังไม่พอจัดให้อีก เตรียมเปิดโครงการใหม่ทัวร์เที่ยวไทยแจกเงิน 5,000 บาท ช่วยค่าเที่ยวเพียงอายุ 18 ปีขึ้นไป แทนที่เที่ยวไทยวัยเก๋าที่กำหนดอายุ 55 ปีขึ้นไป รายละเอียดเบื้องต้นก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไป สมทบเงินสูงสุด 5,000 บาทต่อคน ให้ออกเดินทางท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์ โดยจะสมทบเงินให้ 40% ของแพ็กเกจ สำหรับรายละเอียดทัวร์เที่ยวไทยเต็มๆต้องรอสรุปมติครม.คาดว่าจะออกมาเร็วๆนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ